บ้านเราเนี่ยให้ได้รับทราบให้ได้สัมผัสถึงกันอย่างวันนี้เมื่อสักกี้นี้พี่น้องชาติพันธุ์ไทยยองนั่นเอง
ระหว่างที่อาจจะ จะได้มารวมตัวกันแบบนี้แล้วก็มาพบปะกันแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งวันนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านชรินทร์ทองสุขนะคะก็ได้ให้เกียรตินะคะมา พบปะกับพี่น้องสื่อมวลชนของเราเพื่อที่ว่าเราจะได้มาผนึกกำลังกันนะคะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะของจังหวัดเชียงรายของเราให้เป็นที่รับรู้ในวงกว้างไปเลยทั้งในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายด้วย
ค่ะ ค่ะรวมไปถึงท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดด้วยนะคะ
ค่ะใช่วันนี้เราจัดเป็นสำเขาจะบอกขันโตกไม่ใช่สำรับเนาะ
อ่า
<laughs> เป็นขันโตกนะเจ้า
ค่ะ
เป็นขันโตกจากพี่น้องชาติพันธุ์ไทยยองใช่ไหมคะอ่ะคุณแม่แม่หลวง
ไทยยอง แม่หลวงสัง
ก็จะเป็นในโซนของถนนคนเดินนะคะมีอาหารพื้นเมืองอาหารชาติพันธุ์ใครอยากกินข้าวปุ๊กข้าวงาก็ได้มีหมดเลยทั้งซอยมีทั้งในส่วนของดอกไม้แล้วก็มีการแสดงไฟบอกว่าแบบนี้นี่คือแบบที่กรุงเทพต้องมาดูงานเลยนะ
มีหมดเลย แต่
เพราะว่าแสงไฟสวยมาก
ใช่แล้วก็อากาศเย็นสบายนะเดินไปเรื่อยๆเหงื่อไม่ออก
ใช่ถูกต้อง ใช่แล้วเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะภายในภายในงานเขาจะมีแบบนี้
ค่ะ ใช่ ถูกต้องจะบอกว่าตั๋ว ไม่ว่าค่ะ
ก่อนดูได้ยินเขาบอกว่าคนที่เขาประกอบธุรกิจโรงแรมก็เต็มนะพี่กุ้ง
อืม
มีความรู้สึกดีใจ
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะที่บ้านเราประสบปัญหาเรื่องอุทกภัยไฟเราไฟเราหรือไฟโน้น <laughs> ไฟไฟโน้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะก็จะได้ให้
หวัดเชียงรายท่านโชคสิริ ดารายนนายกสมาคมสื่อมวลชนและนักประชาสัมพันธ์เชียงรายตลอดจน ท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็พี่ๆนะครับสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ในวันนี้กับผมเองนะครับ คงต้องนะครับขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเพราะว่าณขณะนี้ทางท่านนายกท่านสมาชิกสภา ได้ครบวาระเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปณตอน
นรศักดิ์สุขสมบูรณ์นะคะท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเชียงราย พี่น้องสื่อมวลชนที่น่ารักทุกท่านคะ วันนี้นะคะท่านผู้ว่าท่านได้เน้นย้ำว่า งานที่จัดขึ้นในวันนี้ จะเป็นงานที่ ไม่ใช่ทางการนะคะเป็นงานที่สบายๆอยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนนะคะได้ทำตัวสบายๆนะคะบรรยากาศของเราก็สบายๆนะคะต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านผู้ว่าชรินทร์ทองสุขนะคะที่ท่านมีดำริให้จัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นนะคะท่านผู้ว่าท่านเพิ่งย้ายมาใหม่นะคะและท่านรองนรศักดิ์ท่านก็มาไม่นานนะคะพี่น้องสื่อมวลชนหลายท่านก็ยังไม่รู้จักนะคะและท่านหัวหน้าสุหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะคะท่านหัวหน้านิพนธ์นิยมนะคะท่านก็ ไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามและไตรมาสที่สี่นะคะท่านผู้ว่าท่านก็ย้ำนะคะว่ากันท่านผู้ว่าท่านบอกไม่เอานะคะท่านอยากจะได้บรรยากาศแบบสบายๆและโอกาสต่อ
ทองสุขครับท่าน นายกสมาคมสื่อเชียงรายท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับเท่าที่เห็นก็มีท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะครับครับก็รู้สึกยินดีนะฮะที่ได้มาพบปะท่านในในในงานที่มีหลากหลายมากมายนะครับปกติเราไปไปงานก็เจอพี่ๆสื่ออยู่แล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้เราก็มาพบปะกันก็ได้รีแลกซ์นะครับ ก็มีเรื่อง ที่ที่เคยคุยกับทางพี่โชตินะครับนายกสมาคมว่าเอ๊ะเราน่าจะคุยกันแบบไม่เป็นทางการ เพราะว่าการสื่อสารบางทีเนี่ยเรื่องหลายเรื่องที่เราอยากจะสื่อสารไป หรือว่าเรื่องหลายเรื่องที่ท่านอยากจะสอบถามบางทีก็แบบไม่เป็นทางการก็จะได้รู้จักกันนะครับว่าพี่ๆอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับหรือว่าในในประเด็นที่ท่านอยากสอบถามว่าเอ๊ะท่านรองเรื่องนี้มันเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะได้ได้รู้จักมักจีแล้วก็คุยหารือกันนะครับผมมีเรื่องอยากจะเรียนพี่ๆสื่ออย่างนี้ครับว่า ตอนนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ทำเรื่องเร่งด่วน ของจังหวัดนะครับในเรื่อง ในเรื่องเอ่อการค้าชายแดนในเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับผมผมรับผิดชอบด้านเศรษฐกิจนะครับคลัสเตอร์เศรษฐกิจก็ในเรื่องการค้าชายแดนนะครับเรื่องเศรษฐกิจชุมชนเรื่องท่องเที่ยวชุมชนนะครับโดยเฉพาะวันนี้ท่านผู้ว่าให้ความสำคัญในเรื่องของเอ่อสถานที่ที่เป็นเอ่อ new new unseen ของเชียงราย
ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพราะตอนนี้ท่านเป็นนายกนะท่านปลัด ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านนายก สมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดเชียงราย พี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อกี้ถามพิธีกรว่าหมดแล้วใช่ไหมคนใหม่ๆที่จริงยังมีรองผู้ว่าที่มาใหม่ๆแต่วันนี้มีภารกิจเยอะครับขออนุญาตผมไป ที่แม่สายไปดูความเรียบร้อยในการเตรียมการรับเสด็จ รวมทั้งท่านรองราชันก็เพิ่งมาใหม่ๆไม่รู้ไปไหนงานเยอะก็เลยขออนุญาต พี่ๆสื่อหรืออาจจะตามมานะครับ ก็เรียนเพื่อเป็นการ พบปะกันแบบไม่เป็นทางการท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดก็คงจะเล่าพื้นฐานของที่มาที่ไปของโครงการนี้แล้ว เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าตอนผมอยู่ยโสธร ยโสธรก็เป็นเมืองเล็กๆครับผมไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดครั้งแรกที่ยโสธร ก็มีโอกาสที่จะได้ ขับเคลื่อนงาน งานจังหวัดงานทุกสุขของพี่น้องเนี่ยผ่านสื่อมวลชน ผมก็ใช้พี่น้องสื่อเยอะครับ ไปจัดรายการวิทยุทุกวันพุธตอนหกโมงถึงเจ็ดนั้นหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้า ก็จัดสดด้วยนะครับจัดสดก็สนุกสนุกกัน มี เอฟ ซี ด้วยครับเวลาออกพื้นที่ ก็มีระดับคุณแม่เลยครับมาบอกผู้ว่าผู้ว่าแม่ฟังวิทยุอยู่นะ แต่ก็ยังไม่เห็นรุ่นรุ่นลูกๆรุ่นเยาวชนฟังก็เล่าให้ท่านฟังว่าการขับเคลื่อนงานได้อาศัยพี่น้องสื่อค่อนข้างเยอะ พอมาที่เชียงราย ก็ประจักษ์ถึงความหนักของงานนะครับว่าที่นี่งานเยอะที่นี่งานมาก แล้วก็ที่นี่ต้องการงานที่มีคุณภาพ ผมก็ปรึกษาท่านรองผู้ว่าปรึกษาท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดว่า ผมจะมีช่องทางไหน ที่จะได้พบปะกับพี่น้องสื่อมวลชนได้ขอความเมตตาจากพี่น้องสื่อมวลชนในการร่วมกันทำงานนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดก็แนะนำให้ผมรู้จักกับท่านนายกสมาคมสื่อสารมวลชนของจังหวัดแล้วก็ได้หารือกัน จึงเป็นที่มาของการจัดทำโครงการ ผู้ว่าพบสื่อสารมวลชนนะครับโดยหลักการก็คือที่จริงเรามีโอกาสเจอกัน บ่อยๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการที่จะมานั่งกินข้าวกัน แลกเปลี่ยนกันคุยกันแบบ two way ผมพูดท่านฟังแล้วเดี๋ยวผมจะไปฟังให้ท่านพูดบ้าง มันก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสเพราะฉะนั้นในโอกาสที่เราจะได้พบกันในโครงการ ผู้ว่าพบสื่อก็อย่างน้อยที่สุดเราจะได้พบกันแบบไม่เป็นทางการ หนึ่งไตรมาสหรือสามเดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับ มันเป็นภาพจำในฝัน แล้วก็เคยขับรถพาครอบครัวมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายด้วย นะครับก็เห็นความอุดมสมบูรณ์ความสวยงาม เป็นภาพจำที่ เราเห็นความสุข แล้วผมก็เชื่อว่าคนเชียงรายมีความสุขจริงๆแต่มันมีเหตุการณ์อยู่สามเหตุการณ์ที่ผมคิดว่า ตรงนั้นสร้างความไม่มั่นใจให้กับคนทั่วประเทศ เหตุการณ์ที่สองคือเหตุการณ์ หมูป่า ก็เป็นเหตุการณ์ที่โด่งดังมากแต่มันไม่มีใครอยากให้เกิด เป็นเหตุการณ์ที่ เราย้อนเวลาได้เราคงไม่อยากให้เกิดหรือถ้าเราย้อนเวลาไม่ได้เราคงอยากให้เหตุการณ์นี้รีบลืมๆไปซะ แล้วเหตุการณ์สุดท้าย ก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปลายปีนี้เองครับคือมหาอุทกภัย ผมฟัง พี่ๆหลายคนพูดก็นึกภาพออกว่าระดับน้ำที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ มันมาแบบงานใหญ่ๆของจังหวัดเรื่องการสร้างความเชื่อมั่น เรื่องการสร้าง New Unseen New Unseen คืออะไรล่ะครับที่มันว้าว อะไรที่มันจะทำให้ เป็นภาพจำใหม่ นะครับผมยกตัวอย่างว่าหลายคนจำเชียงรายผมว่ามีครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะยัง ไม่ได้ เอาเข้าท่านรองผู้ว่าทั้งสี่ท่าน จะรับผิดชอบงานในวาระเร่งด่วน เป็นกลุ่มๆท่านรองประเสริฐรับเรื่องของการติดตาม การชดเชยเยียวยาพี่น้องที่ประสบอุทกภัย สื่อมวลชนที่เชียงรายเนี่ยอายุน้อยกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะฮะ
อ๋อ มากเลยเหรอคะ
ดูวัยน้อยกว่าที่ผมคิดเพราะหลายจังหวัดดูอาวุโสกว่านี้ อันนี้ไม่ได้หยอดคำหวานนะฮะ
กำลังจะบอกว่าแค่เมื่อสักครู่พี่เขาก็เทใจให้ท่านผู้ว่าหมดแล้วค่ะตอนนี้ชมว่าอายุยังน้อยอีกนี่ไม่รู้จะเทให้เท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็มีไหมคะ
แต่จะไม่มี
ไม่น่าจะมีเนาะ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราพูดคุยกันที่โต๊ะอาหารกันได้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ท่านผู้ว่าค่ะ อย่างที่เราบอกไปค่ะว่าวันนี้เรามาอยู่ที่ข่วงวัฒนธรรมนะคะ